เรื่องรถสองแถวเที่ยวสุดท้าย พี่นัทเป็นคนขับรถสองแถวสายหนึ่งในภาคเหนือ เขาขับรถรับส่งผู้โดยสารจากตัวเมืองไปยังหมู่บ้านในหุบเขา ทุกวันเขาจะขับเที่ยวสุดท้ายออกจากตัวเมืองตอนสามทุ่มครึ่งเพราะเส้นทางค่อนข้างเปลี่ยวและอันตราย โดยเฉพาะตอนกลางคืนคืนนั้นฝนตกหนักมาก พี่นัทตั้งใจจะกลับรถเปล่าเพราะไม่มีผู้โดยสารเลย แต่พอจะออกรถก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งโบกมือเรียกตรงป้ายรถเมล์เธอใส่ชุดนักศึกษาสีหน้าซีดเซียวเหมือนเหนื่อยจัดเธอบอกพี่นัทว่าหนูจะกลับบ้านที่หมู่บ้านข้างเขื่อนค่ะ ช่วยไปส่งหนูด้วย พี่นัทแปลกใจ เพราะทางไปหมู่บ้านนั้นต้องผ่านโค้งผีโผล่ที่ขึ้นชื่อเรื่องอุบัติเหตุ เขาถามย้ำว่าแน่ใจไหมหญิงสาวก็พยักหน้าอย่างแน่วแน่ตลอดทางเธอนั่งเงียบ ไม่พูดอะไรเลย พอรถเลี้ยวเข้าเขตใกล้หมู่บ้าน ฝนก็เริ่มซาแต่จู่ๆพี่นัทก็ได้กลิ่นเหม็นสาบเหมือนศพโชยมาในรถ แล้วกระจกข้างก็มีเงาคล้ายๆคนเกาะอยู่ด้านข้างรถพี่นัทรีบหันไปมอง ไม่มีอะไรเขามองกระจกหลังเพื่อดูผู้โดยสาร เธอหายไปแล้ว ตอนนั้นเขาตกใจมากจนเกือบขับรถตกข้างทาง แต่ยังประคองไว้ได้และรีบขับไปที่หมู่บ้าน เมื่อไปถึงเขาเล่าให้ชาวบ้านฟังและพวกเขาก็พาเขาไปดูศาลเล็กๆ ข้างถนนชาวบ้านบอกว่าเด็กคนนั้นเป็นนักศึกษาที่นั่งรถเที่ยวสุดท้ายกลับบ้าน แล้วประสบอุบัติเหตุตรงโค้งผีโผล่เมื่อสองปีก่อนตอนนี้วิญญาณยังคงโบกรถกลับบ้านอยู่ทุกคืนฝนตก